สุดยอดเรือสำราญล่องแม่น้ำเจ้าพระยา แกรนด์เพิร์ล เรือสำราญขนาดใหญ่สุดหรูที่มาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน จะพาคุณไปดื่มด่ำกับบรรยากาศยามค่ำคืนของสถาปัตยกรรมไทย ริมสองฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยา ไม่ว่าจะเป็นวัดกัลยา พระปรางค์วัดอรุณ พระบรมราชวัง และวัดพระแก้ว และสะพานที่สำคัญ เช่น สะพานพุทธ สะพานพระรามแปด พร้อมทั้งรับประทานบุฟเฟ่อาหารไทย และอาหารนานาชาติแบบไม่อั้นจุใจ ทั้งยังมาพร้อมกับซีฟู้ดสุดอร่อย ที่ห้ามพลาดโดยเด็ดขาด ปิดท้ายด้วยผลไม้และของหวานแสนอร่อย ซึ่งทุกเมนูนั้นได้รังสรรค์โดยเชฟระดับภัตตาคาร สนุกสนานกับความบันเทิงหลากหลายชนิด ดนตรีสด รำไทย การแสดงโขน และนักร้องเสียงหวานใส ที่พร้อมจะสร้างความเพลิดเพลินให้กับคุณตลอดการเดินทาง ทำให้การล่องเรือดินเนอร์ของคุณนั้นมีความสุขแบบสุดๆไปเลย